Bye bye มีอะไรจะฝากไหมครับแม่ค้า
ฝากเอ่อร้านห้วยคอกหมูด้วยนะคะ มีกะเพราหมูกะเพราไก่เครื่องดื่มทุกอย่าง
มีอาหารตามสั่งด้วย แวะมาอุดหนุนกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อร่อยด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลาสสิก
มีหมดนะลีโอช้างเชิง
โอ้โห เพียบ ขนมเพียบ
ตู้หน่อยค่ะเดี๋ยวจะได้ขับมา
ไข่ดาวสองฟองกะเพราไก่ไม่ใส่น้ำมัน กี่บาทพี่
ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ อากาศเย็นหนาวเลย สิบแปด องศา เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใส่เสื้อกล้ามมานะครับ นี่อาหารก็อร่อยนะ รสชาติดี สั่งได้แบบไม่เอาน้ำมันเขาก็ทำให้นะครับ
ก็ดีปั๊บสามอัน สิบแปดองศา ห้วยคอกหมูไม่หมูนะ ไม่เชื่อลองมาดู สิบกิโลรู้เรื่อง นี่แค่ขึ้นนะ ไม่ได้ลง ขึ้นอย่างเดียว ดูขนมดูเสบียง ตากรอบ ลมแรงมากตอนเนี้ย เปียกหมดเลย วิวไม่เห็นเลยตอนนี้เที่ยงนะทุกคน ดูเวลาเที่ยงนะ เห็นไหม ได้กิโลพี่พี่ออสได้กิโล สิบโลประมาณสิบโล ดูฮะ สุดแดนสยาม เขากระโจมไพร เปียกหมดเลยโทรศัพท์ตอนเนี้ย ฝั่งนู้นเป็นพม่า เห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหม ไม่เห็นเหมือนกัน